จะหมดแล้ว เหลือครึ่งแปลงแล้วจ้า ใครช้าอด หมดอดนะจ้านี่
แล้วพาใช้
โอ้ ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย
แล้วป้าพาอะไร ไอ้บ้า
ยายพักถ่ายผักไง สวยๆ งามๆ มีแต่ต้นอวบๆ
โอ้ย
ต้องจับเบาๆ นะจ๊ะ ไม่งั้นมันหักเปราะหมดเลยนะ งามๆ เช้านี้ขายไปได้ 50 กำละ หน้าบ้านขายหมดแล้ว ต้องรีบตัดไปไว้ เดี๋ยวไม่ทันลูกค้าจ้า ช่วงสายๆ ออกมาหน่อยนะ จะมีตัวผึ้งบินมาตอมเต็มเลย ดอกกวางตุ้งนี่ก็สวยเหมือนกันเนาะ พอเวลาเขาอยู่เยอะๆ กันเยอะๆ เนี่ย ดอกเหลืองเชียว
ว่าเอาเพิ่มอีกเนี่ย
โปรโมชั่นปีใหม่
ล่างๆ
จากหกต้นเป็นเจ็ดต้น นี่ ผึ้งเริ่มมาแล้วจ้านี่
วางค่อยๆ หน่อยนะคะ ดอกมันหักค่ะ
ผึ้งเริ่มออกมาตอมแล้ว กี่ต้นแล้วน่ะ
หลายอยู่ เดี๋ยวบอกใส่ ใส่ ใส่ ใส่กางเกง
มีแต่ดอกงามๆนะเนี่ย เอาไปไม่ได้ทิ้งเลยนะ กินได้หมดเลย
ใช่ไป
ตัดเบาๆหน่อยสิจ๊ะ ช้ำ ให้ดูต้นนี้ อู้ ต้นใหญ่มากเลย ขายไปเสียดายไป เสียดายกินเอง <laughs> ดูดิ ต้นเนี้ย ต้นเบ้อเริ่มเลยอะ อวบๆงามๆ พาแอบแวะมาดูมะเขือ กำลังงามน่ากินเลย น่ะ ดูลูกนี้สิ เบ้อเริ่มเลย ปลอดสารนะคะเนี่ย น่ะ นี่จะเป็นมะเขือปลูกไว้ทานเองค่ะ งามๆ งามๆ จะไปส่งลูกค้าแล้ว อุ้ย โทษ มีรถตองแต่งมาขายของ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรกินมั่ง
ต้องแต่งก็ต้องแต่ง
ทำไมส้มมันลูกเล็กลง
กินไหม กินข้าวไหม
กินอะไรดี มีของสด
ขยับมา ขยับมา ไม่ฝนในบ้านเรียก อันนี้หัวเท่าไหร่เนี่ย
10 บาทครับ
หนูเอาไม่ถึง
เอาอะไร หน้าก็ไม่ล้าง
โอ้ เย็น
เอาไปแล้วกินไหมเนี่ย
อะไร
กินข้าวหลาม
ขนมเนี่ย กินข้าวหลามไหม
กินข้าวหลาม
เออ กินข้าวหลามเหมือนยายพักน่ะ
เอาไหมคะ
ไม่กินข้าวหลาม กินปาท่องโก๋
เอาปาท่องโก๋
ทำมือก่อนได้ไหม
ทำมือก่อน
มือไม่มี
วางไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวคนเขาก็มาซื้อค่ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้ว หมดแล้ว กลับมาเอาอีก